สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะ เขายังไม่รู้ว่าเป็นเรามานะพี่น้อง เขายังไม่รู้นะ
ตอนนี้กำลังงงอยู่
เขายังไม่รู้นะพี่น้องเขาลุกจากเปอย่างไวเลยตะกี้ลุกจากเปอย่างไวเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมวิงกี้ลิชชิ่งครับ
แล้ว ทำท่า
ชอบกระโดด
เราต้องไปบุกแล้วนะพี่น้องเขาจะทำอะไรเนี่ย ไหนไปดูสิ เอาโอ้ ลูกยางเร็วเลยวะบังหันวะลูกยางเร็วเลยวะ เฮ็ดยังอีกเนี่ย
พอเห็ดแนวไอ้ใส่มันใส่ดูมันเก็บในสวนจ้างคนสวัสดีครับจ้างคนแบกเนี่ย
โอ้นี่ ทำเองเลยนะ พี่น้อง
สร้างเองเลย
ไม่เห็นสวยเนี่ย
เฮ้ยมัดมือคือเขา
แค่นั้นเสื้อ
ครับ
คนคุยคนยังอะไรนะ เอาอันทางยกลองเขามา
มันหลองมันต่ำครับว่าสิซื้อมัน หันหน่อยผม
อ๋ออันนี้ขยายออกมาอีกวะ
ฮะ
ตัวเนี้ย
เออ
เนี่ยต้องเชื่อม
ทำเองเลยนะพี่น้อง
กับใครทุกอย่างครับผม
นี่ที่เมื่อวานเราลื้อออกมาครับลื้อออกมานี่นะวันนี้ก็เอามาทำแล้วครับ
เองเลย
วันนี้จะมาล่อไก่เสี่ยหมูอีกแล้ว มีไก่วะครับ
นี่ครับ
อ๋อมีจักโตไป
จะต้องไปไล่เอาครับ
<laughs> ต้องไปไล่เอา
ว่าเสียกับลุงนี่
เนี่ย
เพราะไปซื้อเหล็กมาหอดปุ๊บ ลุงหวังว่าลุงไปนอนกันเด้อสัน
ไปนอนกันเลยเฮ็ดผู้เดียวเลยแก้ว เฮ็ดตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
เออเฮ็ดนอนๆอยู่นี่แหละ
แม่ ขี่รถเขามาลูกยางไหววะกึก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 จับเครื่องมือจับหมวกใส่ปึ๊ก
โอ้มาก็ต้อง สร้างภาพให้ไทยเลย
ไผ่วะไผ่มาวะ
มัน เดิม
อ๋อ ลูกยางไหววะ
ครับผู้สาวมา
แล้วเลดตัดเองเลยป่ะ
ครับ
เลดอะ
นี่ไงทำโครงหลังคานั่นเดี๋ยว เนี่ยทำราวไฟนี่ ราวไฟหน้านั่นเดี๋ยวจะใส่อ่ะใส่สปอตไลท์อ่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เราต้องหลบควัน เดี๋ยวไปนอนร้องโอยโอย
เอายังดัดสิหมู
เอาไปโค้งมาอยู่เมืองครับ
โอ้เอาไปโค้งมา
ครับ
เขาจะดัดเอง
อยู่บ่วะนี่
โอ้ย ระดับเสียแล้วเนาะ เสื่อมหนาๆเอา หนาๆก็อยู่ดอก
เนี่ยมึงเห็นไหม
เอาไอ้คันนี้ดิ หมู
นะครับ เสียวคันนั้นแหละครับยกล่อง มันเอาคันนี้ยกล่องล่องมันต่ำเหลือที่นี่มันเน่าไหมครับ
มาเดินดูคลังเสี่ยหมูดิมีอะไรบ้าง
ตามสวน
ฮะ ดูสิ มีกี่ตัวเนี่ย
ฮะ
คุณคลังบ้าง
อย่าว่าบ่อยู่
ตัดไปทำไม
อยากได้อ่ะ แอร์ละ 1.9 เหรอน้องวิ่ง
ดูแม็กก็สวยเลย
ไม่เปลี่ยนไหมเมื่อวาน
เสี่ยหมูจัดมาเท่าไหร่แม็กอะ
14,500ครับอันนี้
14,500นะ
อยู่บ่ล่ะ
มาอยู่วะ
บ่เป็นหยังดอกคันหลุดมากอะเอียงข้างหนึงเป็นหยังดอก <laughs> กลับมาบ้านเสื่อมไหม ใส่หนาๆโลด
ดัดแปลงครับผมดัดแปลง น้องวิ่ง
เอาไปโรงงานมื้อใดเนี่ย
น้องวิ่ง
โรงงานมื้อใดเนี่ย
เอาหัวมาโค
สิไปขนมืออื่นนี่สิได้หยังไปขนมื้อนี้
อย่าว่าคนมืออื่นเนี่ย เอาเนี่ยไปขน
นี่แหละ
อย่าว่า
ถูกมันหลายบ่
ลายอยู่ครับ
ถูกมันเจ้าของอ่ะ
ครับ โอ้ยบ่หลายซ้ำไปเนี่ยหรอก น้ำหลงอย่าง
ผมดูมันมีหลายบ่
ลูกมันนะครับ
เออ
นาซีลายอยู่ครับ
ไม่เป็นไร
พี่เดียวสิปลูกอีกดิ
สิปลูกสองไร่ หาดูมันอยู่
ไปเบิ่งที่ไหนอยู่เทิงโน่นนี่
ตัดไว้ละ
ครับจากคนตัดแล้ว
อืม
แต่บัดนี้มันบ่มีคนแบกก็เลยว่าสิเฮ็ดอันนี้
อืม
ไปขน
ทั้งโน้นเนี่ย
ครับ
ขายยังไง
บ่ฮู้คือกันครับ ทำแม่เขา
ที่สองไร่ มันปีที่แล้วโอ้เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยได้อะ ทำไม ใส่ดูว่าเปิดก็ได้
ไปโรงงานเลยเท่าไหร่พี่เนี่ยเดี๋ยวนี้
ไปตอนนี้กัน28แล้ว
ฮะ
28
28เลยนะ เปอร์เซ็นต์หรือว่าราคา
ราคา
โอ้ นี่เขามาซื้อ แม่ผมให้เขาเหมา1,400เอง
อ้าว
ตันละ
ถึง
นั่นแหละ
ไปยังหน่อยมันจะได้22 23อยู่ดิ
อันนี้ให้เขามาเหมาเอาเลยเขาให้เขาเอาไปขายเอง
อ๋อเขาปลูกปุ๊บให้เขามาเหมาเลยไหมเนาะ
วางถึงกันแล่นเองเลยเลย
อีซูซูอะไร ดูไม่
เอ้า
ก็รู้อ่ะก็คือความจำพ่อเมื่อเช้าอ่ะพ่อบอกว่าแล้วเจอเราจะรู้ เออแต่เราพี่
ไอ้สติก้า
อันนี้เป็นอิสุเดก้า
จำได้แต่เรากี้
เห็นไฟแล้วเหรอเห็นไฟแล้วเหรอ
เห็นไฟมัน
อ่ะ
เห็น
เนี่ยหนูต้องบอกพ่อหนูซื้อไฟอย่างนี้เลย
พี่บอกว่าเออไม่ใช่พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่
นี่ครับ โอ้จะเอาไปลงงานมืออื่น
ตรงไฟ
ต้องเฝ้าเฮ็ดครับพี่น้อง
ต้องเปลี่ยน
อยู่แล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ย มันต้องแข็งอยู่ ใส่งานหนักเด้
เนาะ
ใส่ถุงมัน
จะ
ใส่ปุ๊บคนก็อยู่ข้างหลังบ่
อ๋อเชื่อมแค่นี้นะเชื่อมแค่เบิร์ดนี่แหละ
อ๋อเชื่อมแค่เมดนี่โอ้ยเมดนี่เชื่อมสองอันเนี่ยอยู่แล้ว นี่ครับเป็นเกล็ดปลาไหลเลยนะ
ใส่อัน ใส่ปุ๋ยอะไรจัก10 สอบอ่ะ
ฝากไว้เป็นอันนี้
500 โลอ่ะ แต่เขาปลูกกันดีกันเลย อันเขาเห็นเขาเห็นแต่นั่งทั้งนี้เลยนะ
นี่แหละผมว่าชีเฮ็ดปลูกพร้อมนะ
อ๋อแบบนั่งทั้งนี้แล้วก็
นั่งแล้วก็
ยกปุ๊บแล้วเสียบเสียบเสียบเลยเหรอ
ตัดไปเอาไปกองไว้ที่นี่แล้วก็ขี้ไปอ่ะ
เออแล้วก็ให้เขานั่งเสียบเลย
สาม
เขาท่านบ่
แต่ก่อนก็เฮ็ดคือกัน
เสียบท่านบ่เขาเสียบท่านบ่
ท่านแต่ว่าเขาต้องแล่นซ่า
อ๋อ
เขาแล่นซ่าไป เกณฑ์หนึ่งอ่ะไปท่านอยู่
ไปปลูกเมื่อใดเนี่ย
โอ้ยังไม่ทันได้ปลูกอยู่
ผู้ใด
บ่อยากเห็นนะ
ผู้ใดมา
น่าสิตะหมดเนี่ยครับ
โอ้ตะโมด
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ